คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมปฏิปทาครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชอบฐานสโม ผู้เป็นเลิศทางอภิญญาและทางธรรมะ มารับฟังกันได้เลยครับ สาธุ ท่านพระอาจารย์ชอบฐานสโม หรือหลวงปู่ชอบเป็นพระอรหันต์ เตโช วิโส ทรงอภิญญาหก เป็นผู้เลิศธุดงควัตร อิทธิฤทธิ ปาลจิตตวิชาเป็นที่รักของเทวดาพญานาค จนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตยกย่องและมอบหน้าที่ให้ตรวจสอบ จับความคิดพระ ให้สอนเทวดาพญานาค ทั้งมอบให้ท่านสืบทอดพระศาสนา และต่อมาท่านเป็นเสาหลักพระกรรมฐานอีกองค์หนึ่ง หลวงปู่ขาว อานาลโยพระสหธรรมิตรต่างยกย่องว่า ถ้าอยากเห็นพระอาจารย์ใหญ่มั่น ให้ไปดูท่านอาจารย์ชอบ ตั้งแต่ท่านบวชมาเป็นสามเณรก็เคร่งครัดพระธรรมวินัย ธุดงควัตรข้อวัดปฏิบัติและมีจิตโลดโผน ขณะเป็นภิกษุหนุ่มก็ปฏิบัติ อย่างอุกฤษเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นนักรบธรรมดาเดนตาย ยอมสละชีพออกธุดงค์องค์เดียวตามป่าเขา พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ครั้งพุทธกาล ถึงกับเสด็จมาและเหาะมาเยี่ยมเพื่อแสดงธรรมโปรด ตลอดชีวิตการธุดงค์ผจญภัยก็มีแต่เรื่องอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ตื่นเต้น น่าหวาดกลัว ท่านก็รอดชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน เพราะบุญบารมีและมีเทวดาพญานาครักษา เช่นต้นไม้ใหญ่โค่นล้มทับกุฏิ หมอผีถือปืนมายิง เสือโคร่งใหญ่สองตัวขนาบหน้าขนาบหลังขจี้ขย่ำเสือโคร่งงูพิษ มาถึงแค่ที่พัก คือพายุฝนลูกเห็บกระหน่ำ เปียกหนาวสั่นก็เผชิญงู หลามงูเหลือมใหญ่ ไข้ป่ามาลาเรีย หลงป่าอดข้าวไม่มีน้ำฉัน ทั้งภัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่ชอบ ได้นิสัยพระมหากัสสปะมหาเถระ ชอบอยู่ป่าเขาถ้ำเสือ ในที่ทุรกันดารเงียบสงัด ท่านธุดงค์เก่ง ชอบเดินทางกลางคืน ชอบเดินจงกรม เดินไปภาวนาไป พุทโธ พุทโธไป ท่านมักน้อยสันโดษกินง่ายอยู่ง่าย แม้วัยชรามีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ยังชอบอยู่กุฏิเล็กๆ มุงหญ้าแฝก ไม้ไผ่สับฟากท่านว่ามันเย็นสบาย หลวงปู่มั่นพามาอยู่อย่างนี้ แล้วมีนิสัยชอบฉันอาหารป่า และฉันแต่น้ำเปล่า ท่านว่าฉันแต่ ข้าวกับน้ำก็สืบศาสนาได้ อย่าจุกจิกนั่นแหละพระธุดงค์ แม้ท่านทรงอภิญญาแต่ก็ไม่ทำตัวเป็นผู้วิเศษ ไม่ติดญาติโยมสถานที่ และเป็นผู้ชอบไป ท่านธุดงค์ไป ไกลถึงเมืองจีน พม่า ลาว แม้บั้นปลายเดินไม่ได้ ท่านก็ยังไปเยี่ยมสหธรรมิก ได้โปรดพระเณรเป็นประจำ และไปเผยแผ่พระศาสนาในต่างแดน ไปไกลถึงสหรัฐอเมริกา จนพระ ศิษย์ชม ครูอาจารย์มีบารมีรอบโลก หลวงปู่ชอบ บรรลุธรรมแล้วได้บำเพ็ญกิริยาสามครบถ้วนสมบูรณ์ โดยเทศสอนโลกทิพย์เป็นหลัก โปรดเปรตผี สัมภเวสี ต่อมาท่านสร้าง ศาสนทายาทธรรมและวัดป่ากรรมฐานไว้มากมาย สมัยเดิน ได้แม้ชราภาพ ท่านฝึกฝนพระเณรพาออกธุดงค์เอง ท่านทดแทนบุญคุณ โยมมารดาจนได้ออกบวช โปรดญาติพี่น้องให้เลิกนับถือผีหันหน้ามานับถือพระรัตนตรัย โปรดหลาน จนออกบวชไม่สึก และโปรดผู้ที่เคยเกี่ยวข้องในอดีตชาติมากมายเช่น ให้คู่บารมีได้ดวงตาเห็นธรรม ให้ลูกๆเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้เพื่อนเลิกเป็นนายพราน และอีกหลายอย่าง ด้วยท่านระลึกชาติได้มากมาย ท่านเล่าว่า วัตตะอันน่าสลดสังเวชของท่าน ไว้เป็นคติธรรมและนำมาสั่งสอนพุทธบริษัท ให้เชื่อบาปเชื่อบุญนรกสวรรค์และพระนิพพาน และให้เชื่อกรรม ดังที่ท่านเป็นอัมพาต แม้ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศฤทธิ์ก็ต้องชดใช้กรรม สมดังบทธรรม นัตถิกัมมังสมาพลัง ไม่มีอำนาจ อิทธิฤทธิ์ใดเสมอด้วยแรงกรรม เป็นยังไงครับเพื่อนๆ รับฟังกันแล้วก็ รู้ซึ่งเห็นธรรมกันไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังธรรมะและปฏิปทาพระครูบาอาจารย์สายวัดป่ากัน สาธุให้เจริญในธรรมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย